ป๊าด เห็ดพี่น้อง เห็ด ยายบัวสิเก็บเห็ด เห็ดกระตัน เห็ดกระตัน เห็ดหูแม่จ้า โอ้ ป๊าด เห็ดคือหลายแท้วะ แกงแซ่บดีเห็ดอัน ป๊าด เห็ด ว่าแล้วค่อยสิเก็บเอา เห็ด เห็ดจ้ะ เห็ด เห็ดหูหนูจ้า เห็ด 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 โอ้ โอ้ ปวดเอ็นคอ เก็บตำกันจ้า พี่ตำก็มี โอ้ เห็ด เห็ดกระตัน เห็ดกระตัน เห็ดหูหนู